มาแล้วบินบินอย่างเดียววันนี้ อากาศดี
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหตุการณ์พารามอเตอร์ลงฉุกเฉิน เพราะผู้สาวซำน้อยเป็นเหตุ โอเคครับ ภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
เรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยลา
สวัสดีครับป๋า
ครับ มาแล้วบินบินอย่างเดียววันนี้ อากาศดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับเฮ้ยรู้ซะว่าคนเกษียณมันเป็นยังไง
ครับ ครับไม่พูดไผเป็นไผ
เปิดที่สนามบินคลองเชื่อมเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์พวกเราก็มาบินกันที่นี่ ไฮไลท์ของคลิปนี้ก็อยู่ที่คนนี้เลยฮะท่านนายพลแจ็คกันของเรานี่เอง วันนี้ตั้งใจจะบินไปชมผู้สาวซำน้อยเล่นน้ำวาซานมาชมครับว่าจะเป็นอย่างไร โอเคฮะเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลาขึ้นบินกันเลย ไปแล้วสำหรับท่านนายพลแจ็คกันครับผมวันนี้ใช้เครื่อง3ล้อไทยประดิษฐ์ VR 150พร้อมด้วยร่มลายธงชาติไวตามิน เมื่อขึ้นมาแล้วก็บินวอร์มเครื่องกันสักรอบ2รอบครับผมก่อนที่บินไปชมผู้สาวซำน้อยที่เล่นน้ำอยู่ฝั่งทางโน้น แม่ดูสิฮะบิน low pass โชว์ทักษะการบินกันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียว แต่อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านนายพลถึงไปลงทางฝั่งโน้น ดูจากท่าทางแล้วเครื่องยนต์น่าจะมีปัญหาครับแม่อดบินไปชมผู้สาวซำน้อยเลย จากการสอบถามทีมงานทางฝั่งโน้นก็แจ้งมาว่าสายกราวหลุดครับผมทำให้เครื่องยนต์ดับ
เอา cable tie
ครับ
เอาหกเหลี่ยม
ครับเดี๋ยวจะไปบินเพื่อมาหรอกจะไปสอบทางพุ่น
หัวหกเหลี่ยมมาปอกสายไฟหัดใส่ก่อนนี่
เดี๋ยว มัดเอาเลย
ลงเรือน้อยลอยวน
นี่เลยฮะ บินต่อไม่ได้ก็ต้องพายเรือกลับ แม่ช่างน่าสงสารท่านนายพลจริงๆ
มีทั้งบัวตูมบัวบาน
1 ชั่วโมงผ่านไปนะฮะยังพายกลับมาไม่ถึงฝั่งสักที พายทีไรเรือก็หมุนเป็นวงกลม
ว้าสายกาวหลุด <laughs> ขึ้นบนฟ้าลงพื้นแล้วก็ต้องลงน้ำครับ แต่ว่าพายเรือไม่เป็น
ครับ
นี่เลยฮะทีมงานก็ส่งรถประจำตำแหน่งมารับเป็นที่เรียบร้อย ฝากไปก่อนนะผู้สาวสาวน้อยทั้งหลาย โอกาสหน้าไม่พลาดอย่างแน่นอน ไปแล้วฮะทีมงานซ่อมบำรุงก็ต้องพายเรือข้ามไปซ่อม เมื่อซ่อมเสร็จแล้วฮะค่อยบินกลับมา ซ่อมแซมกันต่อไปครับ ต่อสายกาวให้เรียบร้อย จากนั้นค่อยสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง นี่เลยฮะ เครื่องติดแล้วกลับมาวิ่งได้อีกครั้ง สุดยอดจริงๆ สเต็ปต่อไปนะฮะแค่บินกลับมาโดยเจ้าของเครื่องนั่นก็คือสิทธิ์กาฬสินธุ์นักบินไทยบ้านครับผม บินกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแม่การบินวันนี้นะครับ ก็สนุกสนานไปอีกแบบครับผม พบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ